สวัสดีครับคอยทอล์คครับเทปนี้ อี พี เดือนกุมภาพันธ์ครับเราก็จะรวบรวมเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์เป็นรายการรายการไปครับเหมือนเดิมครับในส่วนของเทปนี้ครับเราได้มีโอกาสไปเก็บภาพบรรยากาศงานแฟร์ที่ยิ่งใหญ่มากของชิงชงชิงแฟร์ครับผมเขาเรียกว่าเป็นมอเตอร์โชว์ของจีนเลยที่ถือว่าใหญ่มากจริงๆแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ที่ไปมาเนี่ยถือว่าว้าวและปังมาก EICMA ใครเคยไป EICMA อ่าอาจจะอาจจะเห็นอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูอีกรูปแบบหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ riding gear ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมวกกันน็อกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ gadget ต่างๆอุปกรณ์ตกแต่งรถและก็เทคโนโลยีโนว์ฮาวครับถือว่าว้าวมากไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าเอ่ยอะไรเอ่ยครับยังไงเทปนี้ต้องขอขอบคุณครับสามสองศูนย์ เอส พี ทั้งสาขาวงเวียนใหญ่และสาขาราชพฤกษ์ครับศูนย์ตกแต่งจำหน่ายรถเสื้อผ้าอุปกรณ์เครื่องแต่งกาย riding gear ต่างๆครับตอนนี้เขามีสองสาขาขอบคุณครับที่เรียกว่าเอื้อเฟื้อให้เราได้ไปชมงานแฟร์ใหญ่ๆของที่ประเทศจีนกันเดี๋ยวเราไปชมครับว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไร ไปรับชมกันครับ เป็นไงครับไฮไลท์คร่าวๆเล็กๆครับว่าโอ้โหเราไปเจออะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรอย่างนี้เพียงแต่ว่าในเทปนี้เราจะคุยเรื่องของแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับที่เป็นแบรนด์ Riding Gear ครับก็คือเบนไกครับซึ่งตอนนี้ถือว่ามีจำหน่ายมีจำหน่ายแล้วที่ในประเทศไทยครับเบนไกเบนไกเนี่ยเป็นเสื้อผ้า Riding Gear มีตั้งแต่ Touring Naked Sport Cruiser นะครับไปก็มีแต่หลากหลายครับถุงมือก็มีรองเท้ารองเท้านี่จะเป็น racing รองเท้าจะเป็น แนวสปอร์ตแนว naked แนวไลฟ์สไตล์จริงๆแล้วเนี่ยเบนไกเนี่ยจากที่ไปดูทางทีมงานเราได้ไปเห็นแล้วก็ว้าวก็คือในส่วนของเนื้องานของเบนไกครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ detail เรื่องของดีไซน์เรื่องของการตัดเย็บหรือกระทั่งเรื่องของการออกแบบหรือผลิตสินค้าออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อกางเกงแจ็คเก็ต ดูแล้วดีไซน์เขาไม่ได้น้อยหน้ายุโรปเลยแอบกระซิบว่าแอบกระซิบว่าแบรนด์ดังๆครับแบรนด์ดังๆตามยุโรปก็ให้เขาเป็น โอ อี เอ็ม ด้วยแต่ขอไม่บอกแบรนด์นะครับเราไปดูดีกว่าว่าดีไซน์ดูดูของเรื่องของการออกแบบหรือก็บรรยากาศในบูธเขาว่าเขาว้าวเขาปังแล้วก็มีสินค้ามากมายหลายอย่างยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าในประเทศไทยครับในประเทศไทยเริ่มมีทยอยและมีจำหน่ายเข้ามาแล้วเป็น distributor ในเมืองไทยด้วยเอาละครับแบรนด์ดังจากประเทศจีนซึ่งมีโนว์ฮาวและก็การดีไซน์แบบยุโรปเขาก็จะมาปัดมาเรียกว่าชิงตลาดมา มาแบ่งตลาดครับจากแบรนด์ดังๆของยุโรปสนุกแน่ครับในส่วนของประเทศไทยปีนี้ เป็นไงบ้างครับแบรนด์ดังครับ Benkia Riding gear ที่มีจำหน่ายแล้วในประเทศไทยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรองเท้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแจ็คเก็ตมันมีตั้งแต่ touring ตั้งแต่ cruiser อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าเสพแล้วก็เขาเรียกว่า อาชอบ ความพึงพอใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเลือกซื้อเลือกหาก็ลองไปดูครับเพจที่แน่ๆที่ สามสองศูนย์ เอส พี เป็นตัวแทนจำหน่าย Benkai อยู่แล้วครับก็ลองเข้าไปดูทั้งสองสาขาเลยครับไม่ว่าจะเป็นราชพฤกษ์และวงเวียนใหญ่ครับเดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่ครับและเดี๋ยวเรามาชมกับอีกหนึ่งเบรกครับเรื่องของข่าวสาร Around the View ครับว่าในประเทศไทยมีข่าวสารอะไรเมืองนอกมีข่าวสารอะไร พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
โอ๊ยโอ๊ยติดติดติด
ติดเลยคะลูกค้า
ติดโปรแคร์เขาดูแลดีดี สวยๆแบบเนี้ยเขารับประกันนานกี่ปีครับพี่
Happy กันแบบยาวๆ นำรถเข้าเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ